ใช่ไหมคนนี้ปะ ใส่ชุดอะไรอยู่เนี่ยใช่ไหม
วันนี้ก็มาพบ เรียนพบท่านนายกรัฐมนตรีก็มีสองเรื่องคือท่านนายกสมาคมก็นำจดหมายมาเรียนเชิญท่านเป็นประธานในวันเปิด การแข่งขัน 1 พฤศจิกายนกับ นำเอา wristband ที่ทำเป็นจำนวนจำกัด 2,000 ชิ้นเนี่ยนะครับมอบให้ท่านแจกกับทางครม.ต่อไปนะครับ